สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen XL Plus Cab นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ สวยมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ สีดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ในรุ่นของ XL Plus นะคะ มีสีดำ สีบรอนซ์ สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ มีสีสีค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า วี หก นะคะ F O R D สีดำเลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สามจุดด้วยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มีห่วงลากจูงค่ะ หนึ่งห่วงด้านล่างนะคะ และมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างด้วยเป็นสีดำด้านจ้า แล้วก็มาที่ด้านบนค่ะ ไฟค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ใกล้ๆในโคมเดียวกันเลย แล้วก็เสริมหล่อค่ะ ด้วยการครอบไฟหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ เป็นคำว่าเรนเจอร์ ส่วนฝากระโปรงนี่คือใหญ่มากๆเลยนะคะ และใส่สกู๊ปเพิ่มเติมเข้าไปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีดำด้าน และโลโก้ของเขาเป็นกระทิงค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ คันนี้นะคะ ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และใส่ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เป็นแบบมีหมุดสีดำด้านนะคะ และเปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของโยงด้วยค่ะ สีแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ มี สอง สี สีเทาแล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนแม็กและซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบถึง ยี่สิบสี่ เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้ายางนี่คือเข้ากับรถมากๆเลยค่ะ ส่วนแก้มข้างนะคะกริบด้านข้างเป็นสีดำนะคะ และกระจกข้างก็เป็นสีดำล้วนทั้งหมดและไฟเลี้ยวเห็นเด่นและชัดเจนมากๆค่ะ เบาะรองมือนะคะ กันรอยค่ะ แล้วก็กันสาดใส่เพิ่มเติมราวหลังคาใส่เพิ่มเติมค่ะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองค่ะ เป็นลายกระทิงนะคะ สวยมากๆเข้ากับสกู๊ปกระทิงเลยค่ะ บันไดข้างค่ะเป็นสีดำนะคะ สีดำด้านแล้วก็กันลื่นไถลได้ดีด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ roll bar ด้านหลังเป็นของ Outlander เป็นแบบขายาวนะคะ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ มีที่มัดของได้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยในคันนี้ ส่วนไฟท้ายค่ะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เป็นของ Outlander นั่นเองนะคะ เป็นแบบขาอกค่ะ ใส่ห่วงแดงด้วยนะคะ และฝาท้ายค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สาม ครอบด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ และโลโก้ใหญ่ๆด้วยนะคะ เป็นคำว่า Ford และเสริมหล่อด้วยการครอบฝาท้ายค่ะ F O R D เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในกันนะคะ ใส่เบาะแคปเรียบร้อยนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำส่วนด้านบนก็จะเป็นสีออกสว่างๆนั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้รถดูมืดมากค่ะ แล้วก็ ปรับกระจกไฟฟ้าด้วย แผงแอร์คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เล่นสีด้วยการใส่สีเทาแลมโบเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ระบบไฟนะคะ ระบบไฟเป็นแบบหมุนค่ะ สามารถปรับไฟเรือนไมล์ได้ด้วยนะคะ ส่วนกุญแจเป็นแบบหมุนนะคะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็วางสายรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วย ส่วนหน้าจอนะคะ ไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วเลยนะคะ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะคะ ไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ XL Plus Cab นะคะ แล้วก็มาแต่งใส่ชุดยกอย่างนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อแอนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ